แล้วก็ยกถวายหลวงตาเลย ยกถวายหลวงตาเลย
อ๋ออันนี้ประคตเนาะ
ประคตค่ะ
จ้า
จีวร
จ้าจ้า
นี่นะ
นั่งรอเลยครับนั่งรอเลยขอขออนุโมทนาสาธุครับคนเยอะมากเลยครับ เอาไว้เลยไว้เลยห่างนิดหนึ่งนะ ห่างนิดหนึ่งครับนะ จ้า คนเยอะเนาะ เออบ้านบ้านอยู่ตรงไหนครับ ฮะ หมูฮะเข้าไปไกลไหม ไม่ไกลเนาะ
โอ้ยเรียบร้อยดีมากเลย
ครับสวย สวยงามมากเลย
แม่แม่มันต้องโยกอะไรมันหายาก จับไว้ครับยกไหวยกนะครับยกบ่ไหวแม่จับไว้ครับ ยกเลยยกเลย ยกขึ้นยกขึ้นยกได้ไหมยกได้ยกเลยนะ
จับไว้จับไว้
จับของมาครับจับของไว้จับของไว้ครับครับสาธุ
คนเยอะนะ ประมาณห้ากิโลครับ เราจะถึงเมละมาด
เอามือพอนะครับ ยกน้ำนะครับจับน้ำจับน้ำไว้ครับสาธุ สาธุครับ
อ่าถ่ายรูปหลบเด้อหลบเด้อ
สาธุครับ
ไว้ทั้งหมดเลย
สาธุครับ
ไว้ทั้งหมดเลยครับ
ไปนะเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมากนะครับไม่ต้องก้มมากนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
เสร็จแล้ววางนะครับหลวงตาก็ระวังเลย
ขอระวังเลยนะครับ
สาธุครับสาธุอ้อยน้องอ้อย ครับสาธุครับหลวงตาข้อระวังเลยครับสาธุ สาธุครับหลวงตาข้อระวังเลย
มือจับไว้มือจับไว้ ไม่ต้องกราบครับไม่ต้องกราบ
สาธุครับ
วางรถ
จับของถวายด้วยครับจับของถวายด้วยจับของถวายด้วยครับ
จับเลยนะครับ
ของถวายด้วยครับไปก่อนครับของถวายจับไปก่อน ครับ ครับ สาธุ
เอาบริเตรียมเสิร์ฟน้ำ
สาธุ
หลวงตาร้อนเราเตรียมน้ำให้น้ำถวาย
น้ำผึ้งใช่ไหม แม่บอกนั่นเลยบอกน้ำผึ้ง
โอ้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องก้มนะครับเดี๋ยวตาสะดุดนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม ไม่ต้องยกครับแตะทั้งหมดเลยครับแตะทั้งหมดเลย แตะทั้งหมดเลยครับไม่เท่าไหร่แตะไว้แตะไว้
ไม่ทำได้ไหนเราชมอยู่นะครับเตรียมตัว
โอ้ มันน้อยเนาะ ต้องง่ายๆไหม สบายฮะ ฮะ แพงเลยเนี่ยมัน อ๋อเป็นผ้าป่ะ ผ้าเป็นถวาย นะครับ โอ้ผมอะไรสวย
สาธุครับสาธุ จับน้ำมาให้ยายจับน้ำให้หน่อยจับน้ำให้หน่อย
อันอันนี้ถวายใช่ไหม
ครับหลีกก่อนครับ
ไม่ไม่อันนี้ถวายเหรอ ที่พี่ป๋องเขายกออกมา
ไม่ไม่หลวงตาไหว้ได้ตรงนี้
อันนี้ถวายไหม
ถวาย
หลวงปู่คนถวาย
ถวายครับ
จับน้ำไว้ก่อนเนาะ เอาหลบก่อนนะหลบหลบหลบ
นั่งครับนั่งครับ
ไปร่วมกันเด้อ
นั่งลงครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนเนาะ ผู้หญิงขยับออกนิดหนึ่งนะ
เดินไปเดินมานะครับด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าอย่าไปอย่าไป
หลบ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 
หลบหลบครับหลบหลบเหรอ ผู้หญิงหลบด้วยครับเหรอ
หลวงตากราบแล้วค่อยกราบแล้วครับเด้อ
นั่งลง
เดี๋ยวปอบประเคนด้วยนะครับ พ่อ
จับ
ประเคนนะครับ
ประเคนถวายครับพ่อครับจับประเคนถวายนะ อ่า สาธุ ปล่อยมือแล้วครับปล่อยมือเลย
ปล่อยมือครับ
ปล่อยมือเลย
ครับผม
ครับโอ้ครับเดี๋ยวขึ้นรถ เอาคุณหมอขึ้นรถนะครับ เชิญจ้ะ
ยกน้ำถวายนะ ยกน้ำมาเตรียมยกให้นะยก เอากระเป๋าตังค์ออกไปฮะถอยเอาตะกร้าถอยไป
ยกไว้ก่อนครับยกไว้ก่อน
โอเคตักได้เลยตรงนั้นแหละ
ยกยกประเคนถวาย
ยกประเคนก่อน
เอางดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูป
หยุดหยุดหยุด
งดถ่ายรูปนะครับ
พี่พี่อย่าเพิ่งถ่ายภาพนะ
อย่าเพิ่งถ่ายนะครับ
ครับงดแป๊บนึงครับ ช่วงท่านฉันนะครับช่วงเดียว
เออเออเออ วันนี้ไปนอนไม่ละหมาด ไปนอนไม่ละหมาด
ครับครับ
เอาไว้ในแขนนั่นแหละครับไว้ในแขน
ยิ่งเล่นก็ยิ่งเมื่อย
ไม่อย่างนะ
ยิ่งเล่นยิ่งเมื่อย
เนี่ยเป็นเหลงคู่ไปทั้งหมดเลย
อ่ายกของเลยครับยกของ
คู่เป็นเหลงเลย
ยกไหวยกนะครับยกไหวยก
ครับครับ
ไอ้ตัวนั้นค่อย
ครับ กราบนมัสการครับกี่พรรษาครับ
มือจับไว้
ฮะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับเนาะถ่ายรูปห่างๆนะครับอย่าหลบนะครับเพราะ ถือกล้องแล้วไว้เลยครับหลวงตามาแล้วครับเนาะ
พวงกุญแจกับ
อย่าอย่าอย่าถือ ไว้นะครับโทรศัพท์ไว้นะครับพระอาจารย์ครับไว้นะครับเนาะ
อาจารย์อยู่วัดไหน
ผมอยู่วัดแม่ลาอำเภอท่าสองยางครับ
มาที่อะไร
ผมจะไปแม่สอดพอดีได้ข่าวว่าหลวงตามาก็มาชมบารมีครับ
ขออนุโมทนาห้ามถ่ายภาพถ้าจะถ่ายภาพเข้าไปเลย
อ๋อไม่ถ่ายครับผมไม่ถ่ายครับผมขอถวายน้ำครับ
เอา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 พรรษาแล้วเนี่ย
ผมยี่สิบสี่พรรษาครับ
ยี่สิบเศร้าซี่ผู้
ยี่สิบสี่
เศร้าซี่
การสี่ยี่สิบสี่พรรษา
ครับผม
ไปเลยถ้าออกมา
ครับผม
ถือโทรศัพท์กันในใน
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มมากครับ
ถ้าถือโทรศัพท์มันมาได้เลยนะ
โทรศัพท์
ยี่สิบยี่สิบสี่พรรษายังได้
บรรลุ
เออ
ตาบอกนั้น
ครับโอเค
ขอถ่ายภาพ
โทษนะครับด้วยอาจารย์อาจารย์ว่าห่วงได้ว่าเดี๋ยวผมว่าแล้ว เออ เอาไป